สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว DC Solar นะคะ วันนี้นะคะ เรามาทำอะไร มาแล้วมาแล้วเรามาทำอะไร เรานำสกูตเตอร์นะคะ มาให้พี่ไก่นะคะ พี่ไก่ชงชานะคะ เป็นผู้โชคดีนะคะ Lucky Win ของบริษัทเราเองโอ้โหสกูตเตอร์ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยอ่าเหมาะกับกลุ่มลูกค้าเนาะที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้วเลย
ใช่ครับผมอ่าพลังงานสะอาดนะครับจะขับเล่นหรือว่าขับไปธุระได้หมดเนาะครับ
นะคะ ได้ใช่ใช่นะคะ อันนี้นะคะโอ้โหมอบให้กับพี่ไก่ไปเลยนะคะ ผู้โชคดีของเรานะคะ เปิดรับต้นปีจะได้เฮงๆกันไปเลยเนาะยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากติดตั้งโซลาร์เซลล์อ่ะเดี๋ยวดูให้พิเศษ
อืม ใช่ครับผมเนาะ
เออ ว่ากันเนาะเป็นเป็นเป็นเคส
ครับ
by เคสนะคะ เฉพาะลูกค้าที่แบบเห็นคลิปแล้วกันนะคะบอกว่า
ครับ ครับผม
แจ้งมาในเพจก็ได้ว่าเห็นสกูตเตอร์ผ่านเพจช่องทางไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราให้ฟรีไปเลยดีกว่าเนาะ
ครับ ครับผม
โอเค เดี๋ยวเรานำสกูตเตอร์ตัวนี้นะคะ ไปมอบให้ดีกว่า เออน้องนนท์คะพี่ขับไม่เป็นน้องนนท์ลองลอง test ขับหน่อยโอเค ไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้คุณนนท์นะคะ ขับสกูตเตอร์ไปส่งมอบดีกว่า เพราะว่านิกเนี่ยกลัวปากแตกโอเค
มาแล้ว
เอาสกูตเตอร์มาส่งมอบเรียบร้อย
เรียบร้อย
นะคะ ตอนนี้นะคะเขาอยู่กับพ่อของพี่ไก่นะคะพี่ไก่เป็นผู้โชคดีได้รับสกูตเตอร์
เออ
เอาถูกหวยงวดแรกของปีก็เลยได้รับสกูตเตอร์ตัวนี้เจ้า
ชุดยอด
สุดยอดนะคะ
เป่งเลย <laughs>
เนาะอันนี้อันนี้ก็คือป่อลองใจได้เลยนะคะตะกี้ลองขับแล้วอยากอยากลองขับหรอบอ
และ ครับผมประดับมาในมันอ่ะ
เออไปถึงข้างในนู้นจะไรก็ทางดีซีต้องขอบคุณคุณป่อแล้วก็พี่ไก่ตีเลือกเนาะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ทางเฮานะคะ
<laughs> ครับ อ่า
แล้วก็โอกาสหน้าถ้าเขามีอย่างดีๆเขานำมามอบให้ลูกค้าอย่างแน่นอนเจ้า
มันจังมันได้ใจไฟเกินเขามามันเอาจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดอ่ะ
เนาะเขาก็โอเคค่ะจะได้เดี๋ยวส่งมอบคุณปอเลยเนาะ
เออ อ่า
เจ้าจะได้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปแอลไหนนะคะ
ครับ
หรือว่าพาไปเนี่ยกิจกรรมอย่างเดี๋ยวตามไปได้เลยค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะปอสวัสดีเจ้า
ครับ